2619 ข้อสอบผู้ช่วยผู้พิพากษา กฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่ง และวิธีพิจารณาความอาญา สอบวันที่ 29 มิถุนายน 2546 คำถาม ข้อ 8 นายสนิทผู้เสียหาย ทำหนังสือมอบอำนาจ ให้นายเสนอ ไปร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน ให้ดำเนินคดีแก่ นายเอก และนายโท โดยระบุว่า นายเอกและนายโทร่วมกันหลอกลวงเอาเงินของผู้เสียหายไป จึงมอบอำนาจ ให้นายเสนอมาร้องทุกข์ เพื่อให้ดำเนินคดีแก่นายเอกและนายโท จนถึงที่สุด หนังสือมอบอำนาจลงชื่อนายสนิทเป็น ผู้มอบอำนาจ แต่นายเสนอมิได้ลงชื่อเป็น ผู้รับมอบอำนาจ นายเสนอได้นำหนังสือมอบอำนาจไปร้องทุกข์ และมอบหนังสือ มอบอำนาจให้พนักงานสอบสวน แต่พนักงานสอบสวน มิได้ลงบันทึกประจำวันเกี่ยวกับคดีไว้ ต่อมา พนักงานสอบสวนทำการสอบสวนแล้วเห็นว่า มีผู้ร่วมกันกระทำความผิดในคดีนี้รวม3คนคือ นายเอกนายโท และนายตรี จึงสรุปสำนวนสั่งฟ้อง นายเอกนายโทและนายตรี ฐาน ร่วมกันฉ้อโกงผู้เสียหาย ให้วินิจฉัยว่าการสอบสวนคดีนี้ ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ส่งคำตอบข้อ 8 หนังสือมอบอำนาจที่นายสนิทผู้เสียหาย มอบให้นายเสนอไปร้องทุกข์ได้ระบุว่าใคร เป็นผู้มอบอำนาจให้ใครไปร้องทุกข์เรื่องอะไร และมีลายมือชื่อ ผู้มอบอำนาจลงไว้ถือได้ว่า เป็นหนังสือมอบอำนาจให้ร้องทุกข์ อันชอบด้วยกฎหมายแล้ว แม้น ผู้รับมอบอำนาจจะมิได้ลงชื่อเป็น ผู้รับมอบอำนาจไว้ในหนังสือด้วย ก็ไม่ทำให้การมอบอำนาจไม่สมบูรณ์ วงเล็บเทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1197/2521 เมื่อนายเสนอไปร้องทุกข์แล้ว แม้นพนักงานสอบสวนจะไม่ได้ลงบันทึกประจำวันเกี่ยวกับคดีไว้ ก็เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนเอง ถือได้ว่า ผู้เสียหายได้ร้องทุกข์โดยชอบ วงเล็บ เทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 454/2534 131 การที่พนักงานสอบสวนทำการสอบสวน และมีความเห็นสั่งฟ้อง นายเอกนายโท และนายตรีนั้น ในส่วนของนายเอกและนายโทปรากฏว่า นายสนิทผู้เสียหาย ได้ระบุไว้ ชัดเจนในหนังสือมอบอำนาจว่าให้ดำเนินคดีแก่นายเอกและนายโท เป็นการกล่าวหา โดยมีเจตนา จะให้บุคคลทั้งสองได้รับโทษ จึงเป็นคำร้องทุกข์ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 2 อนุ 7 123 พนักงานสอบสวนย่อมมีอำนาจสอบสวน ในส่วนนี้ได้ แต่สำหรับนายตรีนั้น นายสนิทผู้เสียหาย ไม่ได้กล่าวหาว่านายตรี ร่วม กระทำความผิดด้วย ทั้งมิได้กล่าวหาว่ามีพวกของนายเอก และนายโท หรือบุคคลอื่นที่ยังไม่ทราบชื่อร่วมกระทำความผิด การกล่าวหาจึง ไม่ครอบคลุมถึงนายตรี ไม่เป็นการกล่าวหาที่ผู้เสียหายมีเจตนาจะให้นายตรีได้รับโทษ ไม่เป็นคำร้องทุกข์ในส่วนของนายตรี ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 2 อนุ 7 123 คดีความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงเป็นคดีความผิดต่อส่วนตัว เมื่อ ไม่มีคำร้องทุกข์ตามระเบียบ พนักงานสอบสวนย่อมไม่มีอำนาจสอบสวน ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 121 วรรค 2 พนักงานสอบสวนจึงไม่มีอำนาจสอบสวนในส่วนของนายตรี วงเล็บเทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3343/2536